สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RZ Auto Review วันนี้เรามีรถยนต์พลังงานใหม่จากจีนที่กำลังเป็นที่พูดถึงทั่วเอเชีย รถ SUV พลังงานไฟฟ้าและไฮบริดที่ผสมผสานความล้ำสมัยกับดีไซน์ระดับพรีเมียมไว้อย่างลงตัว กับ 2026 Deepal S07 รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังเป็นตัวแทนของอนาคตแห่งการขับขี่ที่ชาญฉลาดและทรงพลังจากค่ายฉางอันผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ของจีนที่กำลังขยายตลาดอย่างรวดเร็วในระดับโลก Deepal S07 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่เน้นความเรียบหรูแต่สปอร์ตในทุกมุมมอง กระจังหน้าแบบปิดเต็มรูปทรงเฉพาะของรถพลังงานไฟฟ้า พร้อมไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้ความสว่างเฉียบคมเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเสริมความดุดันส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายแบบยาวเต็มฝาท้ายที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง เพิ่มความหรูหราและล้ำยุคเมื่อมองจากด้านหลัง ภายในห้องโดยสารของ Deepal S07 เรียกได้ว่าหรูหราไม่แพ้รถยุโรป การออกแบบภายในใช้โทนสีอบอุ่นและวัสดุพรีเมียม เช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงและอลูมิเนียมตกแต่ง ผสมผสานความโมเดิร์นและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบควบคุมด้วยเสียงที่สามารถสั่งงานได้หลายภาษา รวมถึงระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนสำหรับผู้โดยสารหน้าและหลัง เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัว เติมเต็มความหรูและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Deepal S07 2026 มีให้เลือกทั้งเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนและแบบไฮบริดขยายระยะทาง รุ่นไฟฟ้าล้วนมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวหรือคู่ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยกำลังสูงสุดอยู่ระหว่าง 215-320 แรงม้าแรงบิดมากกว่า 400 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 6 วินาที ส่วนรุ่นไฮบริดแบบ Range Extender มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรที่ทำหน้าที่ชาร์จไฟให้มอเตอร์ไฟฟ้าโดยตรง ช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่ได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จและเติมน้ำมัน 1 ครั้ง ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ S07 แตกต่างจากคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ที่ติดตั้งใต้พื้นรถช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำและเพิ่มความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแม็กเฟอร์สันและหลัง multi-link ได้รับการปรับจูนเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจในทุกความเร็ว การกระจายน้ำหนักหน้าและหลังสมดุลทำให้ควบคุมรถได้ง่ายและตอบสนองไว ระบบเบรกไฟฟ้าแบบ One Pedal Drive ช่วยให้ผู้ขับสามารถเร่งและชะลอได้ด้วยคันเร่งเพียงอย่างเดียว เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ในเมือง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Deepal S07 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง ADAS 2.0 ที่รวมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติยังทำงานได้ทั้งแบบขนานและตั้งฉากโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย สำหรับกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Deepal S07 2026 จะเริ่มทำตลาดในจีนเป็นแห่งแรกช่วงต้นปี 2026 ก่อนจะขยายสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยภายในปลายปีเดียวกัน ราคาคาดการณ์เริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดและอาจสูงสุดถึง 1.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมตัวเลือกสีหรูเช่นสีเทาเทคโนโลยี สีฟ้า Ice Blue และสีดำเมทัลลิก 2026 Deepal S07 ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ที่ขับด้วยพลังงานใหม่แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคไฟฟ้าอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะที่เหนือระดับรถคันนี้พร้อมสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถพลังงานทางเลือกในอนาคต อย่าลืมกด Subscribe ช่อง RZ Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับ